สองพันยี่สิบสอง ไป สองพันยี่สิบสาม อาชีพเซลล์ขายรถสำหรับมือใหม่ยังเฟี้ยวอยู่ไหม อันดับแรกเรามาพูดถึงเรื่องเงินกันก่อนเลย ทุกคนเคยได้ยินคำว่ารายได้ไม่จำกัดเพดานไหม มันก็คืออาชีพเซลล์นี่แหละ หรือง่ายๆมันก็คือการขาย พอเป็นการขายเนี่ยคนส่วนใหญ่ก็เลยรู้สึกกลัว เพราะการขายอะมันยาก วันนี้แอมมี่ก็เลยจะมาพูดเรื่องการเป็นเซลล์ขายรถนะคะ โชว์รูมส่วนใหญ่จะไม่มีเงินเดือน แต่ก็ยังมีส่วนน้อยที่เขายังให้เงินเดือนอยู่ก็จะอยู่ที่ประมาณ สามพัน ถึง เจ็ดพัน แล้วแต่ที่ค่ะ แต่โชว์รูมที่แอมอยู่เนี่ยจะไม่มีเงินเดือน พอไม่มีเงินเดือนแล้วรายได้มาจากไหน รายได้จะมาจาก สาม ส่วนด้วยกัน หนึ่ง ค่าคอมรายคันจะได้อยู่ที่ หนึ่งพัน บาทถึง สี่พันห้าร้อย บางที่ on top ให้ถึง หกพัน แล้วแต่ว่าเราจะขายรถอะไร สอง สเต็ปเงินเดือน จะได้ก็ต่อเมื่อขาย สอง คันขึ้นไป เงินเดือนจะอยู่ที่ สามพัน บาท สาม สเต็ปค่าคอมรายคัน จะจ่ายอยู่ที่คันละ หนึ่งพัน บาท จ่ายทุกทุกสามคัน นี่ก็จะเป็นที่มาของคำว่ารายได้ไม่จำกัดเพดาน พอรู้ค่าคอมแล้วเนี่ย เราก็สามารถไปตั้งเป้ากันได้เลยว่าเราอยากมีเงินเดือนเท่าไหร่ สมมติอยากมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท เราก็ลองไปคำนวณดูว่าเราต้องขายรถกี่คัน ถึงจะได้เงินเดือนที่ที่เราตั้งเป้าเอาไว้ แล้วก็ลงมือขายกันนะคะ อันดับต่อไปจะเป็นเรื่องของการเรียนรู้งาน การเรียนรู้งานก็จะแบ่งเป็นสองส่วนด้วยกัน ส่วนที่หนึ่งก็จะเป็นการเรียนรู้ตัวรถ จะมีพี่เทรนนิ่งประจำโชว์รูมเขาคอยให้คำแนะนำและพาเราไปสอบเป็นเซลล์นะคะ สอง จะเป็นในส่วนของแคมเปญ จะมีพี่หัวหน้างานหรือรุ่นพี่ในทีมเขาคอยให้คำแนะนำ อันดับต่อไปก็จะเป็นข้อดีข้อเสียของอาชีพเซลล์นะคะว่ามีอะไรกันบ้าง ข้อดีได้เรียนรู้ประสบการณ์ใหม่ๆ ไม่มีกรอบความคิดด้านการขาย ได้ทำงานนอกสถานที่ และที่สำคัญมีรายได้ที่ไม่จำกัดเพดานอีกด้วยค่ะ ข้อเสียสำหรับมือใหม่ต้องเรียนรู้เยอะมากๆ และมันก็เป็นเรื่องที่ยากมากเหมือนกันค่ะ และอีกอย่างรายได้ไม่คงที่ ส่วนตัวแอมเองก็ยังขายรถอยู่ ก็ขายมาเป็นเวลา สี่ถึงห้า ปีแล้ว และก็ยังสนุกอาชีพนี้อยู่ มีอะไรให้ทำเยอะแยะมากมาย มันก็มีทั้งเรื่องง่ายและยากปะปนกันไป ส่วนเรื่องไหนที่ยังไม่ดีเราก็แค่แก้ไขและนำมาปรับปรุงพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้น ส่วนใครอยากจะปรึกษา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการสมัครงานหรือการซื้อรถก็ปรึกษาแอมมี่ได้เลยค่ะ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย ส่วนวันนี้แอมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้แอมมี่ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ